สถานการณ์น้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาบริเวณจังหวัดนนทบุรีที่เกาะเกร็ดแม้ว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตของชุมชนริมน้ำมากนักนะครับเช่นเดียวกับชุมชนริมน้ำเจ้าพระยาย่านบางกรวยเกิดน้ำท่วมขังตามปริมาณน้ำขึ้นลงโดยยังไม่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องในชุมชนเช่นเดียวกันครับ ทีมข่าว เอ็น บี ที ของเราลงพื้นที่ไปสำรวจระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาคือบริเวณพื้นที่ฟันหลอประตูระบายน้ำบางกรวยจังหวัดนนทบุรีซึ่งอยู่ใกล้กับชุมชนวัดค้างคาวโดยประตูระบายน้ำเสียหายบางส่วนแล้วก็ที่ผ่านมาเทศบาลเมืองบางกรวยได้ทำคันดินกั้นชั่วคราวสูง สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร ส่วนการซ่อมถาวรนั้นทางกรมชลประทานอยู่ระหว่างของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อดำเนินการซ่อมแซม ขณะที่อีกจุดคือบริเวณวัดมิมุตตยารามที่เพิ่งสร้างเขื่อนเสร็จทำให้การป้องกันน้ำดีขึ้น โดยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าสถานการณ์น้ำขณะนี้ยังไม่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่มากนักเพราะน้ำอยู่ในระดับข้อเท้าเท่านั้นและหากน้ำขึ้นเร็วก็จะลดลงเร็วเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามในการเตรียมความพร้อมรับมือคือการขนของขึ้นไว้ที่สูงแล้ว ส่วนที่บริเวณเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีจากการสำรวจของทีมข่าว เอ็น บี ที เมื่อวานนี้นะครับก็พบว่าปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาและก็ช่วงเย็นยังมีฝนตกลงมาเพิ่มเติมประกอบกับมีน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงเช้าแล้วก็เย็นทำให้น้ำไหลล้นตลิ่งในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณที่ไม่มีผนังกั้นน้ำครับ โดยชาวบ้านที่นี่บอกว่าแม้ขณะนี้ปริมาณน้ำปริมาณน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นแต่ว่าถือว่าไม่มากเท่ากับปีก่อนๆแต่สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ริมน้ำก็ได้รับผลกระทบจากน้ำที่เอ่อล้นเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว พร้อมได้ติดตามข่าวสารและปฏิบัติตามประกาศของทางภาครัฐที่ให้เก็บของขึ้นสู่ที่สูงด้วยครับ